ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ครับ เกมที่มีชื่อว่า xwukong เกมมือถือตำนานไซอิ๋ว RPG Turn Based เกมนี้เปิดให้เล่นทั้ง 2 ระบบนะครับ ทั้ง iOS และ Android เกมนี้แจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับโค้ดเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับในคลิปนี้ผมจะมารีวิวระบบหลักๆภายในตัวเกมนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูระบบ gameplay กันเลยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆ จอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
เกมนี้เราจะเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด่าน 11-5 นะ กดติ๊กเข้าไปครับ เกมนี้จะเป็นเกม6ปะทะ6นะครับ เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด 6 ตัวละครนะครับ แล้วก็ตัวละครของเกมนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 ฝ่ายนะครับฝ่ายสีเขียว สีม่วง สีฟ้า สีส้มนะครับ แล้วก็สายของตัวละคร ก็จะมีทั้งหมด 3 สายนะครับ มีสายโจมตี สายป้องกัน สาย support นะครับ เกมนี้นะครับผมถ้าเราจัดทีมฝ่ายเดียวกันลงนะครับ มันจะบวกโบนัสตรงนี้ให้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างเช่นของผมบวก HP 5% แล้วก็ Attack 3% นะครับผมจัดทีมฝ่ายสีเขียวแล้วก็สีม่วงลงนะครับ แล้วก็มีการแพ้ทางชนะทางนะครับดูได้ตามนี้เลยนะ แล้วก็จะมีพวก skill support นะครับ ตรงนี้เห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลังลบของเราแล้วก็ของศัตรูนะเนี่ยตรงนี้ครับผม เกมนี้เราสามารถจัดทีม auto ได้นะ กดที่รูปดาบไขว้ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมครับหรือว่าเราสามารถลากตัวละครของเราได้นะ จะมีตำแหน่งอยู่นะครับ เห็นไหมนี่สามารถลากได้นะ โอเคครับผมจัดทีมเสร็จกด Battle ตรงนี้ครับ เกมนี้จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ 3 นะ เห็นไหมตรงนี้ครับ แล้วก็มีระบบ skip แล้วก็ระบบ buff นะ ดู buff นะครับ นี่ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ เกมแนว Turn Based นะ ใครที่สนใจก็ลองโหลดเล่นดูนะครับ ภาพสวยระบบดีน่าเล่นนะ สำหรับเกมมาใหม่ xwukong นะครับ นี่เห็นไหมครับ นะหงอคงของผม ตัวตึงนะ อีกตัวหนึ่งที่น่าปั้นก็คือตัวนี้ครับ เห็นไหม จิ้งจอก นี่ตรงนี้ตัวแรกของผมเลยนะ ที่อยู่ตัวที่2นะ ตัวนี้น่าปั้นนะครับ เป็นตัวฮิลที่ดีนะ อันนี้จะเป็นตัวละครหลักของเราครับ เห็นไหมตัวแรกนะ เป็นสายโจมตีนะ เราสามารถกด skip ได้นะทุกคนนี่กดไปเลยนะ พอเราชนะนะครับ เราจะได้รับ XP ให้กับตัวละครของเรา แล้วก็ จะ drop ทรัพยากร item พวกนี้นะ เกมนี้นะครับเราสามารถสะสมดาวนะ ตรงนี้เห็นไหม ถ้าเราสะสมดาวครบตามเงื่อนไขเราสามารถกดรับของรางวัลตามนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ อันนี้แนะนำให้ เรานะครับเก็บ3ดาวทุกด่านเลยนะ เราจะได้ไม่พลาด item ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีระบบส่ง quest ด้วยนะทุกคนตรงนี้เห็นไหม นี่กดส่ง quest ได้เลยนะครับ เราส่ง quest นะนี่ก็รอนะ อันนี้ผมแนะนำให้หาระดับ Legend แล้วก็ Epic นะ ในการส่ง quest นะครับ แล้วก็จะมีรางวัล idle ตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม เป็นกล่องตรงนี้นะครับ รางวัล idle ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันสูงสุดกี่ชั่วโมงนะ ในส่วนนี้มันจะช่วยให้เราอัพเลเวลไวขึ้น แล้วก็ได้รับพวกทรัพยากรนะครับ กดรับดูเลย แล้วก็มาที่ Quick Travel ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้มันจะ AFK นะครับ 2 ชั่วโมงนะของรางวัลให้เรานะครับ อันนี้เราสามารถรับได้ 4 ครั้งต่อวันนะทุกคน กดที่ Quick ตรงนี้เลยนะ นี่อันนี้ผมรับหมดแล้วนะครับ แล้วก็เกมนี้จะแจกตัวละครนะทุกคนให้เราสะสมดาวเหมือนเดิมนะ เห็นไหม นี่ สะสมนะครับให้ครบ 396 ดาวนะ ก็จะได้รับ ฟรีนะครับตัวละครนะ เลือกได้ 4 ตัวนะครับ จะเป็นตัวละครการ์ดสีแดงนะ อันนี้ก็ลองเลือกดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ training ตรงนี้ครับ ระบบ training นะครับก็จะเป็นพวกระบบฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆนะทุกคนเห็นไหมลองเลื่อนดูได้เลยนะครับ ทรัพยากรพวกนี้นะครับผมสำคัญนะครับ เราสามารถใช้ เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเนาะเอาไว้เลื่อนขั้นเอาไว้อัพดาวตัวละครของเราได้นะ ในส่วนนี้นะถ้าใครขาดเหลือทรัพยากรอันไหนก็ สามารถเข้ามาฟาร์มได้ ตรงระบบ training ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบ Challenge ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก dungeon นะพวก quest แล้วก็ไต่หอคอยตรงนี้นะครับ ไต่หอคอยเราสามารถกด Challenge เข้าเล่นได้เลยนะ นี่จัดทีมได้ตามปกตินะครับ แล้วก็กด Battle ได้เลยนะ ก็จะมีการจัดอันดับด้วยนะ Ranking ด้วยนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็จะได้รับของรางวัลนะ เห็นไหมครับตรงนี้ นะถ้าเรา เคลียร์นะครับหอคอยตามที่ระบบต้องการนะครับ แล้วก็สามารถกดรับของรางวัลพวกนี้ได้นะ แล้วก็มีหลาย challenge นะครับผมให้เล่นเกมนี้นะ มีหลายกิจกรรมด้วยนะ แล้วก็จะมีระบบ Arena PVP นะครับ เกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะ ก็มีการจัดอันดับนะครับ ก็เราสามารถจัดทัพได้มาที่ Formation ตรงนี้ครับ กด Auto ได้เลยนะ จัดทัพแล้วก็กด Save นะ กด Return ตรงนี้ แล้วก็มีร้านค้า Arena นะทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะครับ เราสามารถนำแต้มตรงนี้นะครับ มาแลกของได้นะ แต้มที่เราเข้าเล่น Arena นะครับ ผมขออนุญาตท้าทายให้ดูสักหนึ่งแมตช์แล้วกัน จัดทีมอัตโนมัติไปกด Battle ไปครับ Arena จะกด skip ไม่ได้นะทุกคน สู้ได้อยู่แล้วครับผมทีมผมตึงนะ นี่ ทีมผมมีทั้ง สายป้องกันสาย heal แล้วก็สายโจมตีนะครับ นี่เห็นไหมครับเพราะเราชนะนะครับ แล้วก็จะได้รับคะแนนตรงนี้นะ ก็จะ เลื่อนอันดับขึ้นไปนะครับ ระบบกิลนะครับระบบกิลเกมนี้นะครับ มีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะ ก็จะมี war guild ด้วยนะ อันนี้ก็จะเปิดตามเวลานะครับ แล้วก็มี quest ของกิลด้วยนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ทำทุกวันนะ แล้วก็มีอันดับของกิลนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มี skill ของกิลด้วยนะ ในส่วนนี้มัน จะมีผลต่อตัวละครหลักของเราด้วยนะครับ ถ้าเราอัพนะ แล้วก็ลองเลือกอัพดูดีๆครับผมก็จะมี HP Attack Defense นะ HP Steal Control อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีแต้มนะครับผมแต้มนี้เราหาได้จากการลง War Guild แล้วก็ทำ quest ของกิลนะครับ แล้วก็เอามาอัพพวก skill พวกนี้ได้นะ ระบบตัวละครนะครับ แน่นอนครับผมตัวนี้นะที่เป็นการ์ดสีม่วงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครหลักของเราเนาะตอนเราเริ่มเกมมันจะให้เราเลือก2เพศนะ มีเพศชายกับเพศหญิงนะ อันนี้ผมเลือกเป็นตัวละครชายนะ นะครับ ตัวละครเกมนี้ก็จะมาจาก ไซอิ๋วทั้งหมดเลยนะ นี่เห็นไหมครับ พวกจิงจอก เก้าหางนะครับหงอคง อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ฝ่ายเนาะตามที่ผมบอกไปเลยนะครับ แล้วก็สายอาชีพของเกมนี้ก็จะมีสาย ATK สายโจมตี สายป้องกัน สาย support นะครับ มีทั้งหมด 3 สายนะ เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครกันเลยนะ ผมขออนุญาตอัปเกรดตัวละครให้ดูเลยละกันนะ ตัวนี้นะครับ กดไปที่ Training ตรงนี้ครับ เราสามารถอัปเกรดหรือว่าอัพเลเวลได้เลยนะ กดไปที่ อัพครั้งละ10เวลก็ได้ครับผม กดไปเลยตรงนี้นะครับ นี่ นะ ใช้คัมภีร์ในส่วนนี้ในการอัพนะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็น skill ของตัวละครนะครับ skill แล้วก็มี reroll ด้วยนะ reroll ก็จะเป็นพวกค่า status ต่างๆ ให้กับตัวละครของเรานะ เราสามารถกด สุ่มได้นะครับ แล้วก็จะมี อัพดาวให้กับตัวละครนะครับทุกคน ทรัพยากรพวกนี้ก็เราหาได้จากการที่เข้าไปฟาร์มตรง training พวก challenge นะครับ แล้วก็ tier อัปเกรดตรงนี้นะครับผมเราสามารถเลื่อนขั้นให้กับตัวละครของเราได้นะ ทรัพยากรพวกนี้ก็หาได้จากที่เล่น training แล้วก็ challenge นะครับ พวก dungeon ต่างๆเนาะ นี่ครับผมกดเลื่อนขั้นตัวละครไปเลยนะ เห็นไหมก็จะเป็นขั้นที่2แล้วนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของตัวละครนะ แล้วก็จะมี ระบบ reset ตัวละครนะครับผมกดมาที่ Rebirth ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกตัวละครที่เราจะ reset ได้เลยนะ กดไปเลยครับผม นี่เรียบร้อยครับ ตัวละครก็จะกลายเป็น เลเวล1เหมือนเดิมแล้วนะ ก็มี Formation ตรงนี้เราสามารถจัดทีมได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะให้เราเลือกจัดทีมได้อยู่นะ อันนี้ก็จะปลดล็อก นะจะปลดล็อกตามเลเวล ตามที่เราเล่นผ่าน quest ต่างๆนะครับ แล้วว่าใครจะกด จัดทีมอัตโนมัติก็ได้ครับผมกดตรงนี้เลยนะนี่เห็นไหมแล้วก็กด Return ตรงนี้ก็จะ save ให้เราแล้วนะครับ ระบบอุปกรณ์ เราสามารถใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครเราได้นะครับ จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ เราสามารถกดใส่ตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเรามีอุปกรณ์อยู่ในกระเป๋านะครับ ระบบจะใส่ให้เราอัตโนมัติเลยนะ อีกทั้งเรายังสามารถ อัปเกรดหรือว่าตีบวกอุปกรณ์ของตัวละครเราได้นะทุกคน ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตรงนี้ เราสามารถ ตีบวกได้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะ เราจะตีบวกอุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะ เห็นไหม มันก็จะตีบวกตาม เลเวลของตัวละครนะครับ แล้วก็มี การนะครับผมฝังมุกให้กับอุปกรณ์ด้วยนะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมจะขึ้นเป็นจุดสีแดงแบบนี้นะ ฝังอัญมณีฝังมุกพวกนี้แหละครับ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนค่าโบนัสของอุปกรณ์เราได้นะ ผมขออนุญาตปรับเปลี่ยนให้ดูเห็นไหม นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ ทั้งเรายังสามารถรวบรวมนะครับรวบรวมอุปกรณ์หรือว่าคราฟอุปกรณ์ได้นะ นี่เห็นไหมสามารถคราฟได้นะครับ อุปกรณ์ก็แนะนำให้ใส่ให้ครบทั้งหมดทุกตัวนะ สำหรับตัวละครนะครับผม ยิ่งเราใส่เป็นเซตนะครับมันจะบวกเซตโบนัสตรงนี้ให้นะเห็นไหมอย่างเช่นตัวนี้ผมใส่เป็นสีม่วงนะ มันก็จะบวก โบนัสให้นะครับ นี่ บวก damage โบนัส critical อะไรพวกนี้นะครับระบบกาชาปองกาชาปองเกมนี้จะมีทั้งหมด4ตู้นะทุกคนจะมีตู้ common ตู้ advance ก็ตู้ rare นะครับ ตู้ rare มันจะปลดล็อกตอน ตัวละครของเราเลเวล50นะ แล้วก็ ตู้ที่4ครับผม Artifact นะครับตู้ Artifact นะ ตู้พวกอุปกรณ์หรือว่า พวกอาวุธประจำตัวของตัวละครนะครับถ้าใครจะหาตัวละครนะผมแนะนำให้เปิดตู้ Advance ตรงนี้นะครับ มันจะการันตีตัวละครการ์ดสีแดงนะหรือว่าตัวละครระดับ SSS นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกาชาปองให้ดูเลยละกันนะครับ ไปครับผม มาลุ้นดูนะจะได้ตัวละครการ์ดสีแดงไหมนะ โอ้ไม่มีครับผมออกการ์ดส้มนะ สุ่มอีครับ นี่การ์ดสีแดงมาครับทุกคน มาลุ้นดูครับผมได้ระดับ SS นะครับ White Tiger ครับผม อีก10ครั้งสุ่มดู มาไหมโอ้โหการ์ดส้ม3เลยนะครับ การ์ดส้มอันนี้ผมแนะนำให้เอาไว้อัพดาวให้กับตัวละครที่เราจะปั้น นะครับ ผมสุ่ม artifact ให้ดูนะ นี่ได้อะไร เป็น อาวุธนะ สำหรับ rate กาชาปองก็ไม่ได้แย่นะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับอันดับแรกจะเป็นกิจกรรม login 7 วันนะ ก็จะแจกตั๋วกาชานะครับวันแรกวันที่2แจกตัวละครวันที่3แจก อัญมณีแล้วก็ตัวละครนะครับนี่เห็นไหมวันที่4แจก หินอัพดาวตัวละครนะ พวกหินลำเต้าพวกนี้นะครับ แล้วก็ตั๋วกาชา วันที่ 5 แจกหยกนะครับ แล้วก็ตัวละครนะ วันที่ 6 แจกตั๋วกาชา วันที่ 7 แจกตัวละครอีกแล้ว แล้วก็แจกกล่องนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าแบบสุ่มหรือว่าแบบเลือกเองนะ ถือว่าแจกเยอะเอาเรื่องนะครับผม อย่าลืมกดเข้ามารับด้วยนะครับ ล็อกอิน 7 วันนะ กิจกรรมออนไลน์นะ แล้วก็อย่าลืมกดเข้ามารับตรงด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะแจกพวกเหรียญนะ เหรียญแล้วก็หินอะไรพวกนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนของตัวละครนะครับ แล้วก็กิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ ตรงนี้เห็นไหม ก็จะแจกตั๋วกาชา แจกตัวละคร แล้วก็แจกวูคองนะ วูคองนี้ร่างเทพเลยนะทุกคนนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้องเติมเงินไหมนะ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆนะ ให้เราทำเยอะมากๆนะ สำหรับเกม xwukong ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ